โอ้ยตัวยังแรงอยู่เนาะ
ว่าแต่กันมาแล้วมาแล้วมาแล้วสิก็ได้เด้อแต่ว่าแต่คำสิลงกันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้ เฮ้ย
สิก็ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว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 สิเออก็ได้มามามาเหมือนกับมองเหมือนมองฟังหมด มานี่ record ครับเงียบ
เข้าไปน่ะเฮ็ดเข้าไปน่ะนั่นเขาบ่นำเขามามึงล่ะหักมึงห่า โอ้เข้าไปอ่ะ
ได้ไหม
ซอยเรา
กำลัง กำลังจิตถือกำลังจิตถือ
เอ้ยพ้นมาก
ฝนตกนะครับคุณ
อ้าว record ครับ
กูบอกมึงเข้าไปอ่ะนั่นห่ามึงกูเบิ่งเขาล่ะมึงเข้าไปน่ะ
เต็ม
โอ้ยห่ามึง
ปะโท ตบอาจารย์หมอแก้ม
มึงน่ะ ศูนย์อีวะ
หัวเห็ดยังกูอยากไปหัว
เออ
มันหลาย
ที่
หัวตี
พยายามเล่นเฟรมเร็วๆพยายามเล่นเฟรมเร็วๆถ้าสิตบก็ตบเร็วๆคุยกันเร็ว
เออ
อย่ายิ้ม
ๆบอกเอ้ยนั่นนะ
ไอ้แค่ไหนสิมาต้องขึ้นอินโทรซื้อไอ้ไม่ต้องขึ้นท่อนฮุกซื้อนะ
พี่น้องฝนตกครับคุณครับท่านมารอบบานนี่ คุณนะ
ต้อง speed ครับ
action
บอกมึงเขาไปเขาขี่รถเขาขี่ไปทั้งคุณน่ะ
นอนมึงสองบาทเลย
บ่ย้อนมึง มึง
ย้อนมึง
ไปยังไง
โอ้ย
นี่ยังวะเบื่อปวดมึงน่ะ
ต้องว่าเจ็บดินโอ้ยไม่ทัวผมกูเจ็บไปว่ะหันกูเจ็บอีหลีเลยดิ
จะยิงยังยังมันเจ็บยังเอาอย่างเสีย ไปหน่อยยังไงสัตว์พวกเขามาละมาแล้วมาแล้วมานั่นนั่นนั่น
จะบ้าตัวเอง
ของแท้
ไปว่าอาจารย์ แค่นี้เขารับเลย
เหมือนเดิมเลย
โอ้ยฝนครับพี่น้องมัน เว้ย
เมื่อกี้ฟังแล้วค่ะ
ออกเสียงหลงเลย ยังอีกไกลยังอีกไกล
แล้วผมสิยกไปสิเนี่ย
ถอยรถมาด้วยครับ
ได้ครับ มาทานมั้
คนใหญ่ครับ
ฝนใหญ่ครับท่านมาเหนียว อาบูอาบู ฟ้าห้องย่านฟ้าครับนั่งอย่างเขาย่านฟ้าห้อง ปิดตัวทับปิดตัวทับแต่ว่ากล่องยังเปิดอยู่นะเฮงตัวดีเลยนะ
โทรศัพท์นะคะ
บ่ต้องห่วงต้องเฮงตัวดีเหมือนยังไงมัน ฝนมาแล้วทันไม่ทันนะไม่ทันนะไม่ทันแล้วครับฝนตกไม่ทันแล้ว ลมมาแล้วครับลมมาแล้วครับ
เนี่ยใครจะบอกว่า
ตอนนี้พี่ทำคนเดียว
เรียกก่อน
ตอนนี้ทำอยู่คนเดียว
ฝนมาแล้วครับท่านแท้นะ เป็นเสียงนะครับเห็นไหมครับพี่น้องครับมันเอาเอือ
บ่นี่กันเหมือนคุยกันเมื่อเมื่อกี้
ฝนไปแห้ง
อันนี้เนี่ยไปเปิดประตูขึ้นรถทั้งสามคนเลย
ลงมาครับลงมาครับลงมาแล้วลงมาแล้วมาท่านแล้ว เร็วเร็วเลย ฮบ บอลลออะไรทั้งมาได้เลยเนี่ย
ไอ้คิวรถ
นะครับ ท่านมาครับ ภาพสวยมากเลยครับ ลมแบบแห้งครับพี่น้องครับฝนตกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดมากเลยครับตอนนี้ ดูพระอาทิตย์สีทองครับ สากัดสายฝน กำลังโรยดินมาแล้วครับ ได้